ป้อนออเดอร์ของคุณแม่นะคะ pintip นะคะ ตอน 9:25 10 ตะกร้าแถม2เป็น 12 ตะกร้านะคะ ให้พ่อขวัญป้อนให้เลยนะคะ แม่จ๋า
ครับกราบขอบพระคุณคุณแม่นะครับ ที่ขยับออเดอร์ของเบ้ของเมื่อวานนะครับ
วันนี้ค่ะ
วันนี้ครับ 10ตะกร้าครับแสนสองเป็น12ตะกร้านะครับเปิดไลน์ให้ลูกชายธันวาครับเดี๋ยวจะป้อนให้เลยนะครับ คุณแม่ครับ
ตอน 9:25 วันนี้นะคะของวันที่
ครับขอให้สุขภาพแข็งแรง
8 ค่ะ
อายุมั่นขวัญยืนนะครับ2แล้วนะครับ4ครับโรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียนนะครับ
4 แล้วนะคะ
มีกิจการอันใดคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
6 ค่ะ
จะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้พระครูประกรรมชาวช้างชาวสวยรับถือประกรรมตามปกปักรักษาคุณพ่อคุณแม่ตลอดกาลนะครับ
ดะออน
2 4 6 8 4
ครบแล้วนะคะ คุณแม่จ๋าแถมให้แม่ส่งนะคะ
แถม 2 ตะกร้านะครับ ครับ11 12ครับขอให้คุณพ่อคุณแม่สุขภาพแข็งแรงตลอดกาลนะครับทั้งครอบครัวนะครับท่านว่าจากคุณพ่อคุณแม่อยากเอาเรื่องให้12ตะกร้าครับ เสียงรอๆถอนสายบัวด้วย
ขอบคุณคุณแม่pintipมากๆนะคะที่เอ็นดูน้องธันวาขยับออเดอร์ให้น้องนะคะ น้องป้อนหนูป้อนให้เรียบร้อยแล้วเด้อเดี๋ยวให้น้องทานไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณคุณแม่มากๆค่ะ ให้ธันวากินไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆกินเด้อ แถมให้คุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคะ แม่จ๋า ฝากน้องพายธันวาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแม่ๆด้วยเด้อนะคะ แม่จ๋า กินเสร็จแล้วอย่าลืมเก็บกะละมังให้คุณพี่เด้อให้คุณแม่นะคะ จะมีอ้อยแล้วก็กล้วยแล้วก็มันแก้วนะคะแม่ๆแล้วก็แตงโม ให้น้องกินไปก่อนเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวว่าเก็บกะละมังให้นะคะ
พุทธะคืออัน
ทั้งกินทั้งโยกนะคะ คุณแม่ กินไปด้วยโยกไปด้วยค่ะ
ไอ้กับตัวว่า
กินเสร็จแล้วเก็บกะละมังให้คุณแม่ด้วยเด้อหมดหรือยัง
ไปดง
กินไปเรื่อยๆงั้นถ้ายังไม่หมดนะคะ
ตุ้มลงตุ้ม
เขาจะมีไอ้ขาวคอยป่วนคอยแย่งเด้อแม่ ไอ้ขาวคอยป่วนคอยแย่ง
สุดท้ายแล้วจากโตมฉลาดเยอะ เปิด ไอ้ใจดี
งานการบล็อกรถเก๋ง งานการคุย
เก็บกระมังให้คุณแม่ด้วยเด้อทานเสร็จแล้วนะคะ ของคุณแม่pintipนะคะ แม่จ๋า เย้เก็บให้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ ครับมันหวานเร็วครับ เสียง ดังๆ
ขอบคุณนะคะ คุณแม่pintipจ๋าที่ขยับออเดอร์ให้น้องฝากธันวาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับกราบขอบคุณครับนี่มันมาเจอเท้าเท้าบุญจ้างมาเจอไอ้งงว่ามาบุญจ้างมาหือ
เอ้ยดู ในกินแล้วอารมณ์ดีค่ะแม่โยกนะคะ ขอบคุณนะคะ